เราไม่ทิ้งกันได้ สาม เดือนหรือ หก เดือนกันแน่ คลังเคลียร์ชัดๆครับผม เอาละครับสำหรับมาตรการเราไม่ทิ้งกัน .com นะครับที่ผมสัญญาว่าจะเกาะติดตามมาจนถึงที่สุดว่ามันจะไปจบลงที่ไหนนะครับก็ล่าสุดก็คือคลังตอบชัดๆนะครับว่าเงินเยียวยาจะได้ สาม เดือนหรือ หก เดือนกันแน่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวสลับไปสลับมาสลับขาหลอกกันอยู่นั่นแหละครับว่าได้ได้หกเดือนบ้างได้สามเดือนบ้างแต่ว่านะครับท้ายสุดแล้วครับจากการประชุมล่าสุดนะครับฟันธงได้เลยนะครับว่ากระทรวงการคลังยืนยันว่าจะจ่ายเงินให้กลุ่มอาชีพอิสระ ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนนะครับจนถึงเดือนมิถุนายนนี้และคงจะไม่ขยายออกไปอีกนะครับก็คือสรุปว่าได้ สาม เดือนนะครับและก็จะมีกลุ่มตกหล่นนะครับที่กำลังพิจารณาว่าจะได้รับเงินเยียวยาอะไรยังไงนะครับซึ่ง ก็จะมีตัวเลขอยู่ถึง เก้า ล้านรายนะครับโดยจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มใหญ่ๆนะครับซึ่งผมได้พูดถึงไปแล้วในคลิปก่อนหน้าเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นการ์ดไว้ให้ลองคลิกเข้าไปดูได้นะครับแต่ผมจะสรุปให้ดูในคลิปนี้สั้นๆด้วยว่าจะมีกลุ่มไหนบ้างซึ่ง สี่ กลุ่มที่กล่าวมาแล้วก็คือก็จะมีกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับแล้วก็กลุ่มที่ลงทะเบียนเงินเยียวยาไม่สำเร็จแล้วก็กลุ่มเปราะบาง และกลุ่มที่ไม่ได้รับการดูแลจากประกันสังคมนะครับ ซึ่งไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเป็นการ์ดไว้ให้ด้วยด้านบนลองไปคลิกดูได้ถ้าใครที่เปิดดูในแอปของ YouTube นะครับเอาละครับคลิปนี้ก็อัปเดตกันสั้นๆนะครับสำหรับมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน .com ถ้ามีความคืบหน้าอะไรฉบับปัจจุบันทันด่วนเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันโดยทันทีนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ได้เลยครับพอมีคลิปใหม่ปั๊บก็จะแจ้งเตือนไปถึงเพื่อนๆทันทีครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนนะครับขอบคุณครับ